นิชิมูระ มาโกะ ยากูซ่า หญิงคนแรกของประเทศญี่ปุ่น หากเราย้อนกลับไปในปี 1966 ในจังหวัดไอจิของประเทศญี่ปุ่น มีเด็กหญิงคนหนึ่งครับที่ได้ถือกำเนิดขึ้นมาในครอบครัวธรรมดา แต่ทว่าชีวิตของเธอกลับไม่เคยมีคำว่าธรรมดาตั้งแต่แรกเริ่ม ใช่แล้วครับ ชื่อของเธอนั้นมีชื่อว่านิชิมูระ มาโกะ ซึ่งในสมัยนั้นเนี่ยครับญี่ปุ่นก็เพิ่งผ่านช่วงเวลาสงครามมาไม่นาน เศรษฐกิจที่นี่เนี่ยครับเริ่มฟื้นฟู ผู้คนต่างทำงานหนักเพื่อสร้างชีวิตใหม่ แต่สำหรับบางคนแล้วโลกภายนอกนั้นโหดร้ายเกินกว่าจะมอบโอกาสให้ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือมาโกะ ในช่วงวัยเด็กของเธอนั้นไม่ได้รับความอบอุ่นเหมือนเด็กทั่วไป บ้านไม่ใช่ที่ปลอดภัย แต่เป็นเพียงที่พักชั่วคราวจากความรุนแรงและการทอดทิ้ง พ่อและแม่แยกทางจากกัน เธอได้ถูกเลี้ยงดูแบบขาดความรัก และนี่ก็คือจุดเริ่มต้นของเส้นทางที่พาเธอไปสู่ความมืดมน และเมื่อมาโกะมีอายุเพียง 10 ปี มาโกะก็เริ่มคบเพื่อนกลุ่มที่อยู่ข้างถนน พวกเขาเป็นวัยรุ่นที่ไม่เคยเรียนหนังสือ และได้มารวมตัวกันอยู่ตามตรอกซอกซอย ทั้งดื่ม สูบ และทะเลาะวิวาทถือได้ว่าเป็นเรื่องที่ปกติ แต่ไม่นานหลังจากนั้นมาโกะก็ได้ถูกส่งเข้าสถานพินิจเยาวชนเป็นครั้งแรกในชีวิต ในสถานที่แห่งนั้น เธอได้เรียนรู้บทเรียนสำคัญอย่างหนึ่งนั่นก็คือ ในโลกที่แข็งกร้าวมีเพียงคนที่แข็งแกร่งเท่านั้นที่จะอยู่รอด และหลังจากที่มาโกะได้ถูกปล่อยตัวออกจากสถานพินิจเธอกลับใช้ชีวิตแบบเดิม ไม่นานเธอก็ได้กลับเข้าไปอีกครั้ง แต่ทว่าคราวนี้ทุกอย่างกลับเปลี่ยนไป มาโกะได้ทำความรู้จักกับชายกลุ่มแปลกหน้ากลุ่มหนึ่งที่ดูน่าเกรงขาม พวกเขาแต่งตัวดี พูดเสียงดัง และมีรอยสัก มันจึงทำให้เด็กสาวคนนี้ที่ไม่เคยได้รับการยอมรับจากใคร กลับรู้สึกว่าเธอถูกมองเห็น และชายเหล่านั้นก็คือยากูซ่า ต่อมามาโกะก็เริ่มเข้าไปคลุกคลีในวงการนี้โดยที่ไม่ได้ตั้งใจ จากการเป็นเด็กส่งของจนได้กลายเป็นคนรับฝากของ
薬物をやれない人っていうのはやっぱり
และในที่สุดเธอก็ได้กลายเป็นผู้ช่วยที่ไว้ใจของแก๊งในละแวกนั้นซึ่งในช่วงที่มาโกะอายุ 18 ปีเธอก็ได้เข้าไปอยู่ใกล้กับกลุ่มกลุ่มหนึ่งที่มีชื่อว่าซูกิโนกุมิ
嫌なことがあるんでやめないと思うんですよ。辛いとこから逃げるっていうか、そういうところだと思うんで、その覚醒剤やめれない人間
หนึ่งในองค์กรย่อยของยากูซ่าที่มีอิทธิพลที่สุดในภูมิภาคชูบุ มันจึงทำให้กลุ่มชายกลุ่มหนึ่งเริ่มมองเห็นไฟในเด็กสาวคนนี้ ไฟที่เต็มไปด้วยความดื้อรั้น ความกล้า และความภักดี จนกระทั่งได้มาถึงในปี 1986 ซึ่งในขณะนั้นเนี่ยครับมาโกะก็ย่างเข้าสู่อายุ 20 ปี แต่ทว่านิชิมูระมาโกะนั้นก็ได้รับเกียรติให้เข้าร่วมพิธีซากาซึกิ ซึ่งพิธีที่ว่านี้เนี่ยครับก็คือพิธีการแลกถ้วยเหล้านะเพื่อแสดงความเป็นหนึ่งในตระกูลของยากูซ่าอย่างสมบูรณ์ แต่สิ่งที่น่าแปลกใจมากที่สุดเนี่ยครับก็คือเรื่องราวของประวัติศาสตร์ยากูซ่าญี่ปุ่น ซึ่งไม่มีผู้หญิงคนไหนเลยครับที่ได้รับเกียรติแบบนี้มาก่อน เพราะฉะนั้นแล้วมาโกะนี่ครับจึงได้กลายเป็นลูกน้องหญิงคนแรกของหัวหน้ากลุ่มชูกิโนกุมิ แถมเธอนั้นก็ยังได้รับชื่อเสียงและการยอมรับจากฝ่ายชายทั้งกลุ่ม และนี่ก็คือจุดเริ่มต้นของตำนานยากูซ่าหญิงคนแรกของประเทศญี่ปุ่น แต่ทว่าในโลกของแก๊งยากูซ่านั้นไม่ใช่ที่สำหรับคนอ่อนแอ มาโกะจึงต้องผ่านการทดสอบที่โหดร้ายมากกว่าชายคนอื่นๆ เธอได้ถูกส่งตัวไปเก็บเงินค่าคุ้มครองจากสถานที่บริการ แถมต้องเผชิญหน้ากับเจ้าของร้านที่ไม่ยอมจ่าย ซึ่งในบางครั้งเธอก็ถูกด่า ถูกขู่และถูกทำร้าย แต่เธอนั้นกลับไม่ยอมถอย ชื่อของมาโกะนั้นได้เริ่มแพร่หลายไปในโลกใต้ดินว่าผู้หญิงคนนี้ไม่กลัวใครทั้งนั้น แต่ไม่นานหลังจากนั้น เธอก็ได้ถูกมอบหมายงานสำคัญ ซึ่งนั่นก็คือการดูแลการจัดการธุรกิจสีเทา เช่น บาร์ คาเฟ่ และสถานบริการ แถมนอกจากนี้เธอก็ยังมีหน้าที่เจรจากับกลุ่มแก๊งยากูซ่าคู่แข่งอีกด้วย และเมื่อเวลาผ่านไปไม่กี่ปี มาโกะก็ไม่ใช่แค่ผู้หญิงในเงามืดอีกต่อไป เธอได้กลายเป็นนักเจรจาที่ได้รับความเกรงขามจากทั้งชายและหญิง แต่ถ้าหากมีใครทำผิดพลาดภายใต้การดูแลของเธอ มาโกะก็มักจะเป็นคนที่รับผิดชอบเอง อย่างเช่นวันหนึ่ง ลูกน้องของเธอทำผิดพลาดร้ายแรง มาโกะก็จะถูกเรียกไปให้รายงานตัวต่อหัวหน้ากลุ่ม ซึ่งตอนที่เธอถูกลงโทษเนี่ยครับ เธอก็ให้สัมภาษณ์ไว้ว่า ในขณะที่เธอกำลังถูกลงโทษเนี่ยครับ เธอได้คุกเข่าอยู่ต่อหน้าโต๊ะไม้เตรียมรับคำตัดสิน และในระหว่างนั้นก่อนที่จะมีใครพูดอะไรออกมา เธอก็ได้ทำการหยิบมีดขึ้นมาและจุดๆนิ้วก้อยของตัวเอง เพื่อแสดงความรับผิดชอบ แถมมาโกะก็ยังได้เล่าต่ออีกว่า ในขณะที่โลหิตไหลเต็มพื้น เธอกลับไม่ได้ร้องส่งเสียงอะไร และหลังจากนั้นชื่อของมาโกะก็ได้ถูกขนานนามในวงการว่า master แห่งการจุดจุดจุดนิ้ว โดยภายในโลกของยากูซ่าเนี่ยครับการกระทำเช่นนี้คือสัญลักษณ์ของการขอโทษและภักดีสำหรับมาโกะแล้วนี่ครับมันคือพิธีที่เธอทำด้วยตัวเอง เพราะว่าศรัทธาและความจำเป็น แต่ทุกๆ ครั้งที่โลหิตออกจากมือเธอ หัวใจของเธอนั้นก็แกว่งขาดไปทีละนิด ต่อมามาโกะก็ได้ถูกจับในคดีทะเลาะวิวาทรุนแรง ศาลได้มีการตัดสินจำคุก 3 ปี แต่รอลงอาญา 5 ปี และไม่นานหลังจากนั้น เธอก็ได้ถูกจับอีกครั้งในข้อหาครอบครองจุดๆๆโดยผิดกฎหมาย แต่ทว่าคราวนี้เธอได้ถูกตัดสินจำคุก 2 ปี 6 เดือน และในระหว่างคุมขังในเรือนจำนั้น เด็กหญิงผู้เคยแข็งแกร่งกล้าหาญกลับต้องเผชิญกับความเงียบ ที่นี่ไม่มีใครเรียกชื่อเธอด้วยความเคารพอีกต่อไป ไม่มีแก้วเหล้าไม่มีเสียงหัวเราะ ไม่มีคำสั่งจากเจ้านาย มีเพียงกำแพงสูงๆและคืนที่ยาวนานไม่รู้จบสิ้น เธอได้ทำการตั้งคำถามกับตัวเองว่าสุดท้ายแล้วฉันได้อะไรจากชีวิตนี้ ซึ่งภายในเรือนจำเนี่ยครับมาโกะเห็นผู้หญิงมากมายที่เดินเข้าสู่เส้นทางเดียวกันกับเธอ บ้างก็ติดยา บางคนทำเรื่องที่ผิดกฎหมายเพื่อเอาชีวิตตัวเองให้รอด แต่ทว่าทุกคนที่อยู่ที่นี่มีสิ่งหนึ่งที่เหมือนกันนั่นก็คือ พวกเธอล้วนแสวงหาความรักที่ไม่เคยได้ จนกระทั่งถึงมาวันหนึ่ง มาโกะได้ตัดสินใจยื่นเอกสารแผ่นหนึ่งให้กับทางเจ้าหน้าที่ โดยเอกสารนั้นก็คือใบลาออกจากยากูซ่า ถือได้ว่าเป็นครั้งแรกในชีวิตของเธอที่เลือกเดินออกมา แทนที่จะเดินเข้าสู่โลกแห่งความรุนแรง นี่ไม่ใช่เรื่องของการตัดสินง่ายๆ เพราะในโลกของยากูซ่านั้นไม่มีใครออกได้โดยปลอดภัย แต่สำหรับมาโกะแล้วเธอเลือกที่จะทำและนั่นมันจึงทำให้เธอนั้นได้กลายเป็นผู้หญิงคนแรกในประวัติศาสตร์ญี่ปุ่นที่ได้รับการยอมรับอย่างเป็นทางการจากกระทรวงยุติธรรม และหลังพ้นโทษ เธอก็ได้กลับเข้าสู่โลกภายนอกอีกครั้ง แต่โลกภายนอกไม่เคยยินดีต้อนรับคนแบบเธอ รอยสักเต็มร่างกายทำให้ไม่มีใครกล้าจ้าง ประวัติในแฟ้มคดีทำให้ไม่มีใครอยากคบ ดังนั้นแล้วเธอได้เริ่มจากศูนย์อีกครั้งด้วยการรับจ้างรื้อถอนอาคาร ซึ่งชีวิตของเธอในช่วงเวลานั้นเนี่ยครับก็คือเงียบเหงาชีวิตเต็มไปด้วยความเสียใจ เธอมีลูกชายสองคน แต่ต้องแยกจากกันในสัมภาษณ์หนึ่ง มาโกะได้พูดเสียงเบาๆ ฉันอยากขอโทษลูกที่แม่เป็นแบบนี้ แต่แม่จะไม่ยอมให้ใครต้องเดินทางแบบที่แม่เคยเดินอีกแล้ว และหลังจากนั้นเนี่ยครับมาโกะก็เริ่มอุทิศชีวิตให้กับการช่วยเหลือคนอื่น เธอได้เข้าร่วมองค์การที่ไม่แสวงหากำไรที่มีชื่อว่าโกจินไค แถมปัจจุบันเธอก็ยังเป็นหัวหน้าสาขาจิฟุ ซึ่งหน้าที่ของเธอนั้นก็คือการช่วยเหลืออดีตนักโทษ อดีตยากูซ่า และผู้ติดยาให้กลับมาใช้ชีวิตในสังคมได้อีกครั้ง แถมนอกจากนี้เธอก็ยังจัดหาที่พักอาหารงานและคำปรึกษา เพราะเธอรู้ดีอยู่แล้วว่า การออกจากโลกอาชญากรรมไม่ได้จบแค่วันเดียวที่ออกจากคุก มาโกะยังเล่าต่ออีกว่า คนที่เคยอยู่ในโลกนั้นมักจะถูกมองว่าเป็นปีศาจแต่ในความเป็นจริงแล้ว พวกเขาแค่หลงทางและไม่มีใครยื่นมือให้ ซึ่งในทุกวันนี้เนี่ยครับมาโกะอายุ 60 กว่าแล้วนะ รอยสักยังอยู่รอยแผลยังไม่หาย และมือที่เคยถือมีดกลับยื่นออกไปช่วยเหลือคนอื่น จากเด็กคนหนึ่งที่เคยถูกทอดทิ้ง จากอดีตนักโทษหญิงที่เคยหวาดกลัว วันนี้เธอได้กลายเป็นสัญลักษณ์ของการเริ่มต้นใหม่